สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูพัชรีเกตมณีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาสำหรับวันนี้จะเป็นทบทวน วิชาที่เราเรียนไป คุณครูเลือกมาวันนี้ หน่วยที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนา หน่วยที่สองจะเป็นเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมือง อตอนนี้เรามาเริ่มหน่วยที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ความสำคัญของพุทธศาสนา นะคะ ก็หมายถึง พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้าง นะคะ ก็เป็นสี่ข้อนะคะ อันที่หนึ่งก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นะคะ เวลาจะทำความชั่ว เวลาคิดจะทำร้ายอะไรนะคะ คิดจะทำใครเนี่ยก็คิดว่ามันบาปนะมันเป็น มันเป็นสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองเป็นศูนย์รวมการทำความดี อันที่สามเป็นที่ประกอบศาสนพิธี อันที่สี่เป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคม นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธประวัติ นะคะ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ว่านะคะพระองค์เป็น นะคะพระราช บุตร นะคะของพระเจ้าสุโธทนะ นะคะแล้วก็เป็น แล้วก็พระนาง สิริมหามายานะคะทรงเสด็จประสูติ นะคะตรัสรู้และปรินิพพาน นะคะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะคะ สำหรับ นะคะการประกาศธรรม นะคะก็ได้ประกาศธรรม ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะคะซึ่ง วันที่ประกาศธรรมนั้นเราเรียกว่านะคะพระองค์ได้ ปฏิบัติธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะก็คือเป็นเรื่องของประกาศธรรม ธรรมของ ศาสนาพุทธ สำหรับปัญจวัคคีย์นะคะที่คอยดูแลพระองค์ นะคะที่ ได้ตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุองค์แรก ในศาสนาพุทธก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ สำหรับในเรื่องของการแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะซึ่งได้ แสดงเมื่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม นะคะซึ่งเราเรียกว่าวันมาฆบูชา ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะคะตามที่เรา นะคะ ได้ทราบกันมาก็คือว่ามีพระสงฆ์ที่ ได้อุปสมบท จากพระองค์เนี่ยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เราเรียกว่า พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ให้ พระภิกษุเหล่านั้น หัวใจเราเรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาเลยนะคะก็มีอยู่ หลักอยู่สามอย่างก็คือทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ดังนั้นนะคะการที่คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยจะศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็คือต้องเชื่อว่าพระองค์เนี่ย นะคะเป็น เป็นผู้ที่ตรัสรู้จริงเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะคะแล้วก็การสวดมนต์ภาวนาหรือว่าการแผ่เมตตาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้จิตใจเราสงบได้ นี่คือหัวข้อสำคัญในเรื่องของพุทธประวัติ นะคะในเรื่องของความสำคัญของพุทธศาสนา ต่อไป ในเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมือง นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย การปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามแล้วก็ในเรื่องของสิทธิเด็กนะคะ ในหน่วยที่สองเนี่ยนะคะคุณครูจะทบทวนให้มีอยู่สามอย่าง สำหรับอันแรก คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนี่ยข้อที่หนึ่ง นะคะต้องมีคารวะธรรม นะคะคารวะก็คือการแสดงความเคารพ นะคะแสดงความเคารพผู้มีอาวุโสผู้มีความรู้ นะคะแล้วก็ในผู้ที่อายุเท่ากันก็คือเราต้องแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน อันที่สองสามัคคีธรรมสามัคคีก็คือความพร้อมเพรียงความถึงพร้อมเราต้องมีความปรองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันที่สามปัญญาธรรมก็คือความขยันหมั่นเพียร นะคะมีความขยันมีความคิดริเริ่มนะคะมีความเห็นอกเห็นใจกัน นะคะนี่คือเรื่องของคุณธรรม สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน นะคะกิจกรรมเกี่ยวกับประชาธิปไตยในชุมชน ของนักเรียนเนี่ยก็ข้อที่หนึ่งก็คือร่วมกันรณรงค์การเลือกตั้ง อันที่สองเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา อันที่สามร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน ดังนั้นแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองหรือว่าเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนที่เราอยู่เนี่ย เราอาจจะทำได้หลายอย่างนะคะช่วยกันเก็บขยะอย่างเราเป็นเด็กเราอาจจะไปเสิร์ฟน้ำ นะคะ การร่วมกันอนุรักษ์เป็นปลูกต้นไม้กำจัดยุงลายร่วมกันรักษา นะคะสาธารณสมบัติของชุมชนสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราถือว่า เป็นการร่วมกันนะคะทำให้ชุมชนเราอยู่อย่างเป็นสุข นะคะ หัวข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตาม ผู้นำก็คือหัวหน้าที่จะคอยดูแล และให้คำแนะนำแก่สมาชิก ลักษณะของผู้นำก็คือ หนึ่ง เสียสละ สอง มีความคิดสร้างสรรค์ สาม มีเหตุผลยอมรับฟังความคิดของผู้อื่น สี่ ไม่ลำเอียง นะคะ นี่คือ ลักษณะของผู้นำที่ดี ผู้ตามก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆตามที่ผู้นำได้ให้คำแนะนำ เพื่อให้กิจกรรมนั้นลุล่วงไปด้วยดี นะคะลักษณะของผู้ตามก็ต้องฟังเชื่อฟัง ผู้นำนะคะ ทีนี้เราก็มาดูหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของสิทธิเด็ก นะคะสิทธิของเด็กเนี่ยจะมีอยู่สี่ข้อ นะคะหนึ่งสิทธิที่จะมีชีวิต นะคะเด็กสามารถที่จะ ได้รับการเลี้ยงดูนะคะให้ได้รับอาหาร อันที่สองสิทธิจะได้รับการปกป้อง นะคะได้รับการดูแลดูแลไม่เอาไปใช้แรงงานนะคะไม่ถูกทำร้ายอันที่สามสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา นะคะได้เรียนหนังสือ นะคะได้ให้ความรู้ นะคะในสิ่งที่ตัวเองชอบ นะคะอันที่สี่สิทธิที่จะมีส่วนร่วม ส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะทั้งหมดนี้ นะคะก็คือ คุณครูทบทวนในหน่วยของที่เราจะสอบนะคะในเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนาแล้วก็สิทธิเด็ก ถ้ายังไงก็ให้นักเรียนสามารถที่จะกลับไปดู ย้อนหลังคลิปหรือว่าอาจจะไปเปิดคลิปที่คุณครูสอนไว้ ในเดือนที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ นะคะก็ขอให้นักเรียน นะคะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ ช่วยกันประหยัดแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือสุขภาพของเรา นะคะเวลาจะออกไปที่ไหนก็ให้สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะคะหมั่นล้างมือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามอยู่บ้านนะคะแล้วยังไงเนี่ยเราก็มาเจอกันในอีกสองคลิปนะคะก็จะเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คุณครูพัชรีก็ จบเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ